สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้เข้ามาในบ้านนะคะ เพื่อที่จะรับกล่องพัสดุนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ เดี๋ยวเราก็มารดน้ำต้นไม้ในบ้านกันก่อนนะคะ น้ำแห้งเติมน้ำก่อน ว่าไงพ่อวันนี้ อุ้ย ตำฮอดต้นเสา <laughs> โอ้ย ตำฮอดต้นเสา FC ดวงมาหมานแฮง ตำฮอดต้นเสา ถึงกับตำต้นเสานะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ รถเจ้านำโชค แต่คนไม่โชคเลยเนาะ คนไม่หมานนะคะ
ดื่ม
คนไม่โชคเลย แต่ทะเบียนก็แทบจะไม่เห็นนะ ถ้าไม่ดูดีๆนะไม่เห็นนะคะ ทุกคน ต้องเอามาแบบนี้เลย นี่ นี่ เอามาไกลๆ จังสิ มันลบไปแล้วสีมันกะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะคะ นี่ โอ้โห ไปดูด้านหน้าก่อน นี่ แต่ก็ดีใจกับ FC นะคะ ที่พากันได้รับโชคหมานๆ นะคะ ส่วนเราก็ไม่เป็นไร ได้ยางใหม่ไปแล้วค่ะ ได้ใหม่ทั้งคันแล้วค่ะ FC ก็เลยไม่มีโชค แต่ไม่เป็นไรนะคะ นี่ อะไรมาอีกแล้ว สงสัยจะเป็นโชคก้อนใหญ่มาอีกแล้ว FC มาแบบเป็นแบบนี้นะคุณแม่ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันลุ้นนะคะ ว่ากล่องอะไรมาอีกแล้วนะคะ รถมาส่งของ <coughs> กินรวงผึ้งแล้วไอแล้ว FC เอ้ยบัดนี้ โอ้ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ โอ้ กล่องเบ้อเร่อเลยคราวนี้นะ โอ้ ยิ่งกว่าถูกรางวัลซะอีก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย เชิญเลยนะคะพ่อ เชิญตรงโต๊ะเลยค่ะ
ไฟกับบ่มืด
ท่านเป่า โอเค ตรงนู้นแหละ นี่แหละกวาดเมื่อวานนี้ก็ฝุ่นเคลือบเลยนะคะ โอ้โห ระวัง ระวังแตกซะด้วยนะคะ ดูกล่องก็สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่ากล่องนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจ่าหน้าซองว่าไง พ่อนิ่มเงินนามนะคะ โอ้โห ปาด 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 นี่พ่อนิ่มก็จะหาแนวแกะแล้วนะคะ แนวแกะเนี่ย นี่นะคะ มาถึงเมื่อตะกี้นี่เองนะคะ นึกว่ามาถึงแต่เช้าแล้ว แต่เราก็มีลุ้นนะคะ ยังไม่ได้เปิดไฟเลย แต่ก็พอได้อยู่ แสงนี่ เดี๋ยวจะเพิ่มแสงหน่อย เพราะว่ามันมืดๆ กล่องนี้สามารถเอาไว้ใช้ได้นะ มาจากไหนพ่อ กทม. เหรอ โอ้โห พูดปั๊บโชคก้อนใหญ่ก็มาปุ๊บเลยนะคะ FC นี่พ่อจะไม่ปิดน้ำเลยหรอ
เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนก็ได้ตัวหนังสือมันน้อยว่าเห็น
ใช่ล้นแล้ว ตัวหนังสือใหญ่ป่านนี้ก็คอยเห็นหุ่น
อ้าวขอเห็นผู้รับผู้ส่งแต่มันไม่เห็น
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพื่อนก็ไม่ประสงค์ออกนามอยู่แล้ว อ๋อใช่ค่ะ FC ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะเปิดฝา แอนแอนแอนหู
โอ้ คุ้นๆเลยนี่
ว้าวอันนี้เดี๋ยวนึกก่อนว่าเคยกินที่ไหนเนี่ย โอ้เราเคยกินที่พิษณุโลก จำได้แล้ว อะไรนะ เมอแรงเมอแรงนะคะ FC น่าจะเป็นขนมเมอแรงนะคะ โอ้อร่อยมากเลยนะนี่ละลายในปากเชียวแหละ
ชิมเลยไหม
อ่ะชิมหน่อย ทบทวนความจำรสชาติอร่อยมากนะคะ FC กินแล้วแทบหยุดไม่ได้เลย ตอนที่เราเดินทางกับพี่อนุวัฒน์ก็กินนี่แหละนะคะ กินจนหมดเลย ป๊าด ขนมกับคนนี่ไม่เห็นสีเลย <laughs> มันกับว่าหมานเนาะ โอ้นี่แหละฮะยังมีอัน FC ส่งขนมมาย่อมใจเนี่ยนี่
พอดีวันนี้เลย
ขอบคุณนะคะ FC นะคะที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวต้อง เรียกสาวปานมารับ นี่ค่ะแอดบัตรมาพอดี มาไปให้แกพ่อแล้วก็ให้สาวปานมาเอา
ถูกหวยบอกนี่รัฐบาลถูกอะไร โอ้
สาวปานถูกรางวัลที่ 5 แต่หาลอตเตอรี่ยังไม่
โหรัฐบาลถูกรางวัลที่ 5
หาลอตเตอรี่ยัง
เจอ
อ๋อโอ้ยหาเด้อรีบหาเด้อนี่อะไรครับนี่
ไม่เห็นอยู่ ขนม
ขนมจาก FC ไม่ประสงค์ออกนามค่ะนี่ถ้าเห็นน้องพลอยบอกให้เพื่อนมาเอาเนี่ยเด้อ
โอ้ขนมเทียม ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวบอกเด็กๆเด็กๆอยู่บ้านเพดามตัวนี้นะ
เออ
โอเคโอเคครับโอ้ขอบคุณครับ FC ผู้รู้สูงจอกนามเนาะ
ให้น้องพลอยห้า
เดี๋ยวบอกให้น้องพลอยมาเอาด้วย
ขอบคุณครับ FC ผู้ไม่สงออกนามเนาะ
จ้า FC ไม่ประสงค์ออกนามขนมอันนี้อร่อยมากโอ้ยหูลงยาวๆเลยพ่อไปส่งใส่ตะกร้าแล้วเนี่ย
โอ้ ดีใจกับชาวปานวันนี้เนาะ
แม่ออกก็ดีใจแต่โอ้โหแกก็
เจ้านี้ไอ้กุมารทองนี่จับให้09โอ้ย 6ใบ
แล้วได้ไหมแล้วได้
เนี่ย
ไม่
ไหม
อ้าว
ได้เลย
โอ้ยเอาชิมดูก่อนลูกชิมดูก่อน
กุมารทองชิม
ครับผม
ให้พี่บัตรชิมหน่อยสิ
ครับเนี่ยครับ
อันชิมอยู่ซองนี่แซ่บอีหลีเด้อขนมอันนี้นะ
โอเคโอเคโอเคที่ไม่ผสมจองน้ำเนาะเนี่ยขอบคุณ
เอาชิมเบิ้ง
เอาให้พี่บัตรชิมก่อน
ขนมอะไรเนาะ เขาทำเองหมดเลย
ละลายในปาก
เพิ่น แซ่บหลาย
เหรอ
แซ่บหลาย
โอเคโอเค
นี่เดี๋ยวเรียกไอ้ปานมารับ
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจริง พรุ่งนี้เข้าไหมพรุ่งนี้นะ
เข้าจ้า
โอเคเนาะอ่ะ นี่ก็จะเอานี่เข้าไปด้วยใช่
ไปด้วยบ่อตัวเล็ก
เอาน้องชายไปด้วยพรุ่งนี้น้องชาย เอาน้องชายไปแล้วก็ ไปช่วยงานลุงนะ
เอาไปเล่นด้วยกันเนาะ
ครับขอบคุณครับนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโอ้โหรู้จักด้วย
งวดก่อนให้14ได้2ใบงวดก่อน
โอ้หมานทีเดียวเชียว
งวดนี้ไปจับที่บ้านเด่นจับไป09
โอ้
งวดก่อนจับที่พญาเต่า
หมานแล้วนั่นนี่เนาะ
เกือบเนาะ
โอ
เกือบโดนนะนี่เกือบได้นะ
้ ตาลำไบไปซื้อ19ไปถามค่อยว่าเรียมจับอยู่ตัวไหนให้มันจับ09ให้ลุงงูนี่ ไปซื้ออะไรไปซื้อ19ล่างกับ91บนหรือเปล่า
นี่
แกก็โดนหรือเปล่าโอ้สลับกัน
สลับกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ FC ใจดีเนาะเดี๋ยวให้ขนมมาครับ
จ้า
ไม่ประสงค์ออกนามครับนะครับนะคุณนี้ก็เจอกันที่จำปาดงครับวันนี้ครับนะ
จ้า
ครับ ไป
ใบลอตเตอรี่
นี่นะคะป้าแยงอ้าวขนม3ห่อตัวเล็ก
อันนี้ครับก่อนดีวะ
อร่อยมากเลยนั่นน่ะ
ดีครับขอบคุณคร่ับ
นี FC ไม่ประสงค์ออกนามส่งมาให้
จ้า
แบ่งกันกิน
จับครับครับครับขอบคุณครับ
นี่เดี๋ยวไปให้สาปานก่อนอยู่ในบ้านบ่สาปาน
สาปานก็ อยู่ในบ้านนั่นแหละ
โอ้จนบ่มีแนวสีเฮ็ดแล้วเนาะสาปานเราได้รางวัลใหญ่
เอ้ยเพิ่นอันนั้นได้เอ้ยเพิ่น อันล้อมโทรมาให้หาบัตรลอตเตอรี่เพิ่นหาบ่เห็น
อ๋อพี่ละวันโทรมาว่าถูกรางวัลที่5
จ้า
โอ้ยบุญล้นทับสาปานแล้วเนาะ
บุญรอดทับกยาแล้วมันหาบ่เห็นอยู่
โอ้เดี๋ยวไปปลอบใจสาปานก่อน
สงสัยจะทิ้งตรงที่จำปาดงแหละมันว่า
นั่นแหละ คนขี้ลืม
ต้องบอกพี่ก็ต้องบอกว่าไอ้ป้านเหมารถพี่ไปไหมวันนี้นี่ <laughs>
โอ้พลิกบ้านเลยบ่
ปาน มารับรางวัลปลอบใจ
บ่ถือกระยาดอกมากินขนมนี่
ถึกแล้วละมันนอนอยู่ท่าบ้านเช่าพุ่น
เออพรุ่งนี้พาไปบ้านเช่าด้วยนะ
ไปเดี๋ยวนี้
สาวปานแทบ
โอ้ยสาธุไปเดี๋ยวนี้
ไม่มีแรง
สาธุแล้วป่านนี้เนี่ยขอบคุณค่ะ
โอ้สาวปานจะไปเดี๋ยวนี้อยากจะไปจริงเหรอน้ำยังไม่อาบ
ค่ะ
เออจะไป
พรุ่งนี้ไปแต่เช้าเนาะ
มันเป็นของเราก็มันต้องเป็นของเราวันยังค่ำนะ
โอ้นั่นแหละชักไปชักมาอยู่ใบเดียวน่ะ
มันไม่ไปไหนหรอกไอ้ปานก็คิดว่ามันจะดูตามถุงเสื้อแขนยาวเจ้านั่นแหละ
นั่นแหละเสื้อแขนยาวเอามาแล้ว
เจ้าคิดสวาดอยู่แล้วมาเปล่า
เอามาแล้วเสื้อแขนยาว
กระเป๋าเดี๋ยวหา
หาหรือยังเสื้อแขนยาว
มาแล้ว หากระเป๋าจนซิปแตกแล้วหาได้4 วันแล้วกระเป๋าตั้งแต่มากกอก
เดี๋ยวต้องถามสาวปานว่าซื้อวันไหน
ก็ซื้อกระถินวันสุดท้ายแหละที่ไปกินอาหารกับลุงพลน่ะที่นั่นแหละวันสุดท้าย
อ๋อทุกคนบ่ได้ไปน้ำซุ่มเจ้าเนาะ
ใช่เจ้ากลับมากินแกงผักหวาน
นั่นแหละค่ะสิบ่มีโศกน้ำเขาสนั้นสาวปานก็ให้ไม่ออบแล้ว
ใช่นั่นแหละ แล้ว พี่ลาวันพี่รอมเนาะ
ให้กระเป๋าเจ้าน่ะท่านนั่นน่ะ
ซื้อหัวชุด5 ใบ แล้วทีนี้ก็เลยปานแบ่งกับพี่ไหม2
ท่านน้องก็มี
ใบ
โอ
หนู้ก็เลยบอกหนูเอาใบเดียวนะพี่รอมเพราะว่าคุณทรัพย์มันก็ได้น้อย อ่ะให้ป้าไทยบ้านนะใบหนึ่งแกจะเอาหรือเปล่าลองถามแกดูพูดอย่างนี้แหละ
เออนี่แหละให้โชคกัน
เอามาป้าไทยบ้านบอกอย่างนี้แหละเอามาแล้วก็
เออนั่นแหละแกโชค
อูดไปเอื้อยมาใบดงใบเดียวล่ะ ก็ภาวนาให้เจออยู่แหละ
โอ้ย
เพราะว่าในกระเป๋าก็ลอตเตอรี่ทุกใบก็เจอหมดยกเว้นใบนั้นนั่นแหละเพราะว่าใบนั้นก็น่าจะเข้าหลังสุดนั่นแหละ
คืนนี้จะนอนหลับหรือเปล่าเนี่ย
ก็ภาวนาเจอไม่หลับ หาจนซิปแตกแล้วนั่นก็ ซิปแตกตั้งแต่2-3 วันแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าข้าจะเป็นของสาวปานก็นอนรออยู่บ้านเช่าแล้วล่ะ
ใช่ ใช่นั่นแหละ
ไม่เราแอบลอยไปหาก่อน
ไปหาเลย
<laughs>
<laughs> ไปหาก่อนเลย
ไม่ต้องไปหาก่อนหรอกพรุ่งนี้ไปหาพร้อมกันเดี๋ยวไป
นั่นแหละ
อันดับแรกนี่คือจะไปแวะบ้านสาวปานก่อน
นั่นแหละก็วอนพ่อนี่ไปส่งให้ค่อยก่อนนะคะค่อยไปทิ้งเลยก็ได้ <laughs> ยังไม่ลงโคกหรอกนะเดี๋ยวจะขอปู่อยู่เลยขอให้เจอแล้วโอ้ยใจจะขาดนะไม่มันไม่ใช่เพิ่งหาวันนี้มันหาหลายวันแล้ว
ขอองค์ปู่ปริจิตรเลยเนาะ
เพิ่งหามาหลายวันแล้วนะคะ
เออ เพื่อนไม่ได้หาวันนี้ได้หาหลายวันแล้ว
ใช่
นั่นละมันหายแล้วละ
หามาหลายวันแล้ว
แล้วก็เมื่อวานพี่ละวันมานี่ใช่ไหม
มาก็เลย
เออเพื่อนก็ขอกับพี่ละวันอีกหนึ่งใบใช่ไหม
พี่ล้อมของหนูหายแล้วมาแบ่งให้หนูหน่อยใบหนึ่งไม่ พี่ล้อมของหนูมันหายหายังไงก็หาไม่เจอเลย
นี่แหละข้าจะได้เนาะ FC เออกินข้าวก็ยังได้รางวัลที่5นะนี่
นั่นแหละ ไม่ นั่นแหละ
อือหือ
ดีใจกับพี่รอมด้วยกับป้าไทยบ้านนะ
เหลือแต่คอยละ
ดีใจกับพี่ละวันด้วย
แต่คอย
ป้าไทยบ้านด้วย
ส่วนเราก็หาให้เจอค่อยพาไปเลี้ยงข้าว
จะเขาที่ห้องยังนะขับรถ
อืม
เดี๋ยวเขาไปเลี้ยงข้าว
จ้า
ไปถึงแล้วเขาจะว่าอะไรขับรถเนี่ยนะ
ตามนั้น นี่ต่อไปพ่อนิ่มเขาก็จะถามแล้ว
ใค รอะไรนี่ของใครนี่ลืมแล้วนี่
อันนี้ FC ไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะอ๋อขอบคุณมากค่ะเคยกินแล้วอร่อยมากเลยตอนนั้นนะ
จากพิษณุโลก
จากพิษณุโลกนะคะขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ
ใช่ จ้า
จ้านั่นแหละ
อันนี้แหละแกให้พี่อนุวัฒน์กินสูตรสายนี่
ค่ะ อ๋อนี่เหรอ
อันนี้ก็หมดเม็ดถั่วก็หมด
อร่อยนะตัวเล็กก็ชอบกินวันนั้นใครแบ่งให้มาตัวนั้นนะใครแบ่งให้กิน
นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะให้น้องพลอยด้วยนี่
จ้า ค่ะนั่นแหละขอบคุณมากจ้า
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่เช้าจ้านอน
จ้าประมาณกี่โมง
หลับฝันดีไปตั้งแต่
ตี 5:30
รู้ไหมทำไมก็ค่อยเล่าความฝันให้ฟังทำไมค่อย
ท่านหรอวะ
อ้าวเล่าต่อ
หาลอตเตอรี่ใบนั้นหาเจอเพราะค่อยฝันเห็นพี่ลอมฝันเห็นแกเลือดอาบเลยนั่นแหละก็เลยคิดว่าแกต้องถูกนั่นแหละมีคนเยอะนั่นแหละอยู่เหมือนใส่ชุดขาวเหมือนเราไปอะไรสักอย่างเหมือนคล้ายๆเราไปกินข้าวด้วยกันแล้วเลือดแกก็อาบลงไปแถวหน้าผากนี่แหละก็เลยมั่นใจว่าต้องถูกแต่ไม่ใช่แต่ถูกก็คือแบบ
อุ้ย
ยังไงล่ะ
ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
ราง วัลไหนรางวัลหนึ่งก็ยังพูดกับพี่รอมพี่รอมมั่นใจนะว่าต้องถูกรางวัลไหนรางวัลหนึ่งแต่ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
อื
ไอ้ปานี่พูดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรก็มันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งกูว่าอย่างนี้แหละแต่มันถูกรางวัลอื่นพูดอย่างนี้แหละ
ม อือหือ
นี่แหละเขาเรียกว่าอะไรนะทุกพลาบเลยทำให้เราหาย
ต่อไปนี่ต้องเอาไว้ดีๆเด้อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่
ส่วน ถ้าซื้อก็ต้องรีบยัดใส่กระเป๋านะกระเป๋าตังค์เลยไม่ต้อง
เออนั่นแหละ
อวดไปโน่นอวดไปนี่
ไอ้ปลายมันก็บอกว่ามันมีใบเดียวมันก็เลยทำเฉยๆใบเดียวก็เสียวได้รวยได้นะจ๊ะ
ทำเฉยๆแล้วก็อวด ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็วางแผนตอนนั้นก็ทำคลิปจะทำอะไรให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็มีการวางแผนอีกนะเอาลอตเตอรี่มาพูดแล้วก็อย่างง้นอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้วางไว้โต๊ะหรือเปล่านั่นแหละ
โห ไม่น่าแล้วมันถึงได้โดนเนาะ
วางแผนอย่างง้นอย่างนี้
ไปไปหา
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้า
คิดให้ดีๆว่าอยู่ตรงไหน
คิดไม่ออก
นี่นะคะ มาหาน้องพลอยไม่มีใครอยู่บ้านเลย สงสัยไปกรีดยางพ่อแถน เดี๋ยววันหลังค่อยเอามาให้นะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ